พูดผ่านปากลูกคิดผ่านความคิดลูกให้ทุกสิ่งที่ พูดออกไปนั้นเป็นความจริงและเปิดตาฝ่ายวิญญาณของผู้ฟังทุกคนทั้งที่อยู่ในที่นี้และ กำลังดู การถ่ายทอด ทาง YouTube อยู่ได้เข้าใจในเรื่องราวของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์พูดพร้อมกันว่าเอเมน เราเข้าสู่ตอนที่ 8 เรื่องข่าวประเสริฐในพันธสัญญาใหม่ซึ่ง วันนี้จะพูดสั้นๆอาจจะไม่นานนักเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าในพันธสัญญาใหม่ต่างกับพันธสัญญาเก่าคือพันธสัญญาเก่า มีแดนคนตายหรือสมัยก่อนแปลว่านรก ในพันธสัญญาใหม่คำว่านรกได้หายไปจากพระคัมภีร์ เหลือแต่คำว่าแดนคนตายซึ่งวันนี้จะพอ ให้เห็นคร่าวๆว่า ทำไมเราจึงบอกว่าในพันธสัญญาใหม่การงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ที่กางเขนนั้นพระองค์ยกเลิกนรกไปแล้วซึ่งพื้นฐานของการที่เราจะเชื่อว่า พระเยซูได้ยกเลิกนรกไปแล้วนั้นต้องเชื่อว่าวิวรณ์จบไปแล้วก่อนเพราะในหนังสือวิวรณ์บอกว่าพระเยซูถือกุญแจแห่งแดนคนตายและ แดนคนตายคือนรกนะฮะสมัยก่อนแปลว่านรกแดนคนตายและคนตาย ถ้าเราไม่เชื่อตรงนี้ว่าวิวรณ์จบไปแล้วก็ไม่สามารถเชื่อได้ว่า นรกถูกยกเลิกไปแล้วหรือแดนคนตายถูกยกเลิกไปแล้ว เราขอดูพระคัมภีร์ข้อแรกก่อน คือ หน้าแรกไม่มี มัทธิว 23:33 อยู่ไหน นี่ ไม่มี ในมัทธิว 23:33 เขียนไว้อย่างนี้ฮะ เจ้าพวกงูพวกชาติงูร้ายเจ้าจะพ้นโทษนรกได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ พระเยซู พูดกับพวกฟาริสี เพราะฉะนั้น คำว่าเจ้าจะพ้นโทษนรกได้อย่างไรคำว่านรกของมัทธิวบทที่ 23:33 ที่พระเยซูพูดกับพวกฟาริสีพระเยซูกำลังบอกฟาริสีว่า พวกเจ้าเป็นพวกงูร้ายเป็นพวก หน้าซื่อใจคด จะพ้นโทษนรกคำว่านรกในมัทธิว 23:33 นี้มาจากคำว่าเกเฮนนาซึ่งเกเฮนนานั้น เป็นสถานที่จริงที่อยู่ในทางใต้ของกรุงเยรูซาเล็ม เขาใช้ หมู่บ้านเล็กๆชื่อเกเฮนนาเป็นสถานที่ทิ้งขยะพอมีการถูกทหารโรมันเข้าโจมตีและทำลายกรุงเยรูซาเล็มในปีค.ศ. 70 นั้นเขาก็ใช้เป็นที่ทิ้งศพและเผาศพ อยู่ในบริเวณเดียวกัน คำว่าเจ้าจะพ้นโทษนรกได้อย่างไรนั้นพระเยซูกำลังพูดถึงว่าในที่สุดแล้วพวกฟาริสีซาดูสีที่ ไม่เชื่อพระเยซูว่าเป็นพระบุตรพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดมาบังเกิดนั้น เขาไม่หนี เพราะพระเยซูสั่งให้ทุกคนหนีเมื่อทหารโรมันเข้ามาล้อมกรุงเยรูซาเล็มพวกนี้จะไม่หนีพวกนี้ก็อยู่ในวิหารอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ถูกทหารโรมันฆ่า เมื่อฆ่าเสร็จการทิ้งศพก็ไปทิ้งให้ถูกเผาที่บริเวณเกเฮนนาซึ่งในคำนี้แปลว่านรก ถ้าเราจะพูดใหม่หรือเราดูในหนังสือแมทธิวบทที่23ข้อที่33ในหนังสือ YLT พระคัมภีร์ YLT เขียนชัดเจนนะฮะว่า How may you escape from the judgment of the Gehenna เพราะหนังสือ YLT นั้นเขาไม่แปลว่านรกละเขาเขียนตรงๆตัวว่าเกเฮนนา ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง หน้าแรกไม่มีเหรอ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้คือข้อแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าดลใจให้ผม ได้ศึกษาและค้นคว้าและเจอว่า คำว่านรกนั้นไม่มีจริง และหมดไปแล้ว คือ ตั้งแต่วางรากสร้างโลกมาจะมีมนุษย์ที่ไม่เชื่อพระเจ้าเมื่อเขาตายวิญญาณเขาไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่นรก คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าตั้งแต่สมัยโนอาห์น้ำท่วมโลกหรือเมืองโสโดมโกโมราหรือในยุคโมเสส ยุคโยเซฟยุคยาโคบยุคอับราฮัมก็ดีคนเหล่านั้นเมื่อวิญญาณเขาตายไปเขาไปติดอยู่ในที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าแดนคนตายซึ่งภาษาฮิบรูจะใช้คำว่าเชอูภาษากรีกจะใช้คำว่าเฮดีส ซึ่งวันนี้ทั้งคำว่าเชอูทั้งคำว่าเฮดีสในพระคัมภีร์นั้นเมื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษออกมาโดยเฉพาะพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษเล่มใหม่ๆ จะแปลว่าแดนคนตายไม่ได้แปลว่านรกแต่ว่า พระคัมภีร์หลักของ นิกายคาทอลิกก็ดีพระคัมภีร์ของหนังสือคิงเจมส์ก็ดียังแปลว่านรกอยู่ จึงอยากจะให้เห็นให้พวกเราได้เห็นอย่างหนึ่งคือ ตารางอันนี้นะฮะ มีตารางแค่นี้เหรอ แปลก <laughs> เรายกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันยกตัวอย่างเช่น The Message Paraphrase ในช่องแรกเนี่ยช่องแรกจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับคำว่าช่องแรกเป็นคำว่านรกที่ปรากฏในพันธสัญญาเก่าช่องที่สองเป็นคำว่านรกที่ปรากฏในพันธสัญญาใหม่ช่องที่สามเป็นคำว่านรกทั้งหมดรวมกันนะฮะ เราจะเห็นว่าช่องแรกเนี่ย หนังสือพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษเรายกตัวอย่างแค่นี้ก่อนก็พอนะฮะคือ World English Bible ก็ดี ลงมาถึง NASB ก็ดีเนี่ยอันนี้ก็คนก็นิยมใช้ นะฮะ เป็นศูนย์หมดคือไม่มีคำว่านรกเลย จนมาถึงคำหนังสือ The Message ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ฉบับภาษาไทยเราแปลว่าฉบับขยายความมีคำว่านรก 44 คำในพันธสัญญาเก่ามีคำว่านรก 24 คำในพันธสัญญาใหม่เบ็ดเสร็จแล้วมีคำว่านรก 68 คำแต่ที่ผมมีอยู่ในกระดาษ เตรียมการ สอนนี้เราจะพบว่า หนังสือพระคัมภีร์ของนิกายโรมันคาทอลิกในพันธสัญญาเก่ามีคำว่านรกอยู่ 86 คำ ในพันธสัญญาใหม่มีคำว่านรก 24 คำรวมแล้วพระคัมภีร์ของนิกายคาทอลิกมีคำว่านรก 110 คำ พอเราลงมาหนังสือ NIV คือ New International Version ของซึ่งพระคัมภีร์ภาษาไทยจะแปล จาก NIV เป็นหลักนั้นเราพบว่าในพันธสัญญาเก่า ในพันธสัญญาเก่าไม่มีคำว่านรกเลยในพันธสัญญาใหม่มีคำว่านรกเหลือ 14 คำ พอมาหนังสือพระคัมภีร์ Young Literal Translation พิมพ์เมื่อปี 1891 เราพบว่าในพันธสัญญาเก่าไม่มีคำว่านรกในพันธสัญญาใหม่ไม่มีคำว่านรกใน ทั้งเล่มของพระคัมภีร์ไม่มีคำว่านรกเลย ส่วนหนังสือ NIV หรือหนังสือภาษาไทยพระคัมภีร์ของสมาคมพระคริสตธรรมไทยนั้นเหลืออยู่แค่ 14 คำทั้ง 14 คำมาจากคำว่าเกเฮนนาซึ่งเป็นสถานที่จริงซึ่งหมายความถึงว่าเมื่อทหารโรมันเข้าโจมตีเผาทำลายกรุงเยรูซาเล็มนั้นเขาถูกเอาศพไปโยนทิ้งที่บริเวณ หมู่บ้านเกเฮนนาทางตอนใต้ของกรุงอิสราเอล แล้วเขาถูกเผาที่นั่น เพราะฉะนั้นคำว่า นรกปัจจุบันที่เหลือ 14 คำในพระคัมภีร์ภาษาไทยนั้นภาษากรีกมาจากคำว่าเกเฮนนาทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้ก็คือพื้นฐานที่ทำให้เราต้อง สนใจค้นคว้าต่อไปว่าความจริงคืออะไร เราก็มาดู เรื่องถึงที่เคยเทศนาไปเรื่องที่ว่าเมื่อพระเยซูตาย3 วันนั้นพระองค์ทำอะไร เราเล่าให้ฟังแล้วว่าเมื่อพระองค์ทรงตายที่กางเขนนั้นวิญญาณพระองค์ทรงพระชนอยู่และวิญญาณพระองค์ลงไปยังที่ต่ำคือไปยังแดนคนตายซึ่งสมัยก่อนแปลว่านรกปัจจุบันพระคัมภีร์ภาษาไทยแปลว่าแดนคนตายแล้วไม่ได้แปลว่านรกอีกต่อไปพระองค์ไปช่วยวิญญาณที่ตั้งแต่วางรากสร้างโลกสมัยโนอาห์สมัยโสโดมโกโมราที่พอจะอ้างถึงได้สมัยโมเสสวิญญาณเหล่านั้นพระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นเชลยที่ติดคุกอยู่พระองค์ทรงช่วยคนเหล่านั้นออกมาจากแดนคนตายหรือออกมาจากนรกในสมัยก่อนที่แปลว่านรก ช่วยออกมาทั้งหมดแล้วพาขึ้นไปยังข้างบนคือเมืองบรมสุขเกษม ที่เป็นอ้อมอกของอับราฮัม ได้ถูกช่วยให้หมด เพราะในหนังสือ1เปโตรบทที่3ข้อที่18ถึง20เนี่ยเราจึงเห็นว่า เห็นถ้อยคำนี้นะครับด้วยว่าพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนครั้งเดียวเท่านั้นเพราะความผิดบาป เพื่อพระองค์ผู้ชอบธรรมคือพระองค์ผู้ชอบธรรมเพื่อผู้ไม่ชอบธรรมให้สังเกตคำนี้นะฮะคำว่าพระองค์ผู้ชอบธรรมเพื่อผู้ไม่ชอบธรรม ที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาจนถึงวันนี้ 2,000 ปีแล้วก็ไม่มีวิญญาณใดที่จะลงไปอยู่ในนรกหรือแดนคนตายได้อีกต่อไป นี่คือเหตุที่เราอยากสื่อสารให้ฟังว่า คำว่านรกหรือแดนคนตายนั้นถูกยกเลิกไปแล้วถ้าเราไปอ่านในหนังสือวิวรณ์บทที่1ข้อ 18เราจะพบคำว่า พระเยซูถือลูกกุญแจแห่งความตายและแห่งแดนคนตาย วิวรณ์บทที่1ข้อที่18บอกว่า เราเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่หมายถึงพระเยซูนะฮะเราได้ตายแล้วหมายถึงพระเยซูได้ตายแล้วแต่นี่นะเราก็ยังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจ และเราถือลูกกุญแจแห่งความตายและแดนคนตายการที่พระเยซูถือกุญแจแห่งความตายและแดนคนตายหมายถึงพระองค์ต้องเป็นผู้ช่วยถูกไหม ช่วยให้มนุษย์ไม่ตายและไม่กลับไปยังแดนคนตายหรือไม่ไปลงนรก การที่พระเยซูถือกุญแจแห่งความตายและแดนคนตายพระองค์ไม่ถือกุญแจและเปิดประตูบอกว่ามา ใครทำบาปมาติดคุก ติดคุกวิญญาณทั้งหลายที่ตายแล้วที่ทำบาปขณะยังมีชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกเมื่อตายแล้ววิญญาณจงมาอยู่ในคุกพระองค์จะได้ไขกุญแจปิดแล้วขังไว้มันไม่ใช่นะฮะเพราะพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ต้องเอาพระคัมภีร์ข้ออื่นมาดูด้วยเพราะฉะนั้นการที่พระเยซูถือกุญแจแห่งความตายและแดนคนตาย หมายถึงพระองค์ไปเปิดออกมา เพื่อช่วยคนที่อยู่ใน แดนคนตายหรืออยู่ในนรกและพระองค์ทรงทำลายความตายเสียคือความตายที่ไม่ได้เจอพระเจ้าความตายที่ไม่สามารถกลับไปสวรรค์ได้ นี่คือข้อที่อยากจะให้ เห็นแต่เราจะเห็นว่า พระคัมภีร์แปลไม่เหมือนกันผมยกตัวอย่างอย่างนี้ฮะในหนังสือพระคริสตธรรมคัมภีร์ของสมาคมพระคริสตธรรมคัมภีร์คือ วิวรณ์บทที่1ข้อที่18เขียนว่าเราถือลูกกุญแจแห่งความตายและแดนคนตายพอเราไปดูพระคัมภีร์ภาษาไทยเหมือนกันแต่เป็นฉบับไทยคิงเจมส์นะฮะเขียนว่าเราถือลูกกุญแจแห่งนรกและแห่งความตาย นี่คือข้อผิดเพี้ยนที่อยากให้เห็นว่าในแง่การศึกษาค้นคว้าทางวิชาการนั้นพระคัมภีร์สองฉบับแปลไม่เหมือนกันบริษัทไทยคิงเจมส์เขียนว่าเราถือลูกกุญแจแห่งนรกและความตาย ในขณะที่พระคริสตธรรมคัมภีร์เขียนว่าเราถือลูกกุญแจแห่งความตายและแห่งแดนคนตายไม่มีคำว่านรก นี่คือสิ่งที่บังเกิดขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นจำเป็นที่พี่น้องคริสเตียนโดยเฉพาะผู้รับใช้ต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งแล้วดูว่าสิ่งใดถูกแล้วเอาไปใช้ไม่ใช่ไปเชื่อกันว่าใครไม่เชื่อพระเยซูตกนรกไม่ใช่ใครไม่เชื่อพระเยซูเขาไม่ได้รับพระพรเพราะเขาไม่รู้จักพระเยซูเขาไม่รู้จักพระเจ้า เขาก็ตกอยู่ในสิ่งที่เป็นความมืดแต่เมื่อเขาตายแล้วไม่มีนรกเหลือให้เขาอยู่ ยกเว้นเขาจะไปอ่านพระคัมภีร์ในฉบับอื่นเช่นฉบับไทยคิงเจมส์ที่ยังเขียนว่ามีนรกอยู่ นี่คือสิ่งที่อยากสื่อสารให้พี่น้อง คริสเตียนได้เข้าใจกันเราถอยกลับไปนิดนึง คำว่านรกในพระคัมภีร์ภาษาไทยเมื่อเทียบกับ พระคัมภีร์ไทยของสมาคมพระคริสตธรรมคัมภีร์แล้วก็พระคัมภีร์ไทยฉบับไทยคิงเจมส์ เรื่องเศรษฐีกับขอทาน ในหนังสือลูกาบทที่16ข้อที่22 23บอกว่าเมื่อขอทานนั้นตายและเหล่าทูตสวรรค์ก็ได้นำเขาไปที่อกของอับราฮัมอกของอับราฮัมคือเมืองบรมสุขเกษมนะ คือสวนเอเดนที่อับราฮัมที่อาดัมเคยอยู่ฝ่ายเศรษฐีนั้นก็ตายด้วยและเขาก็ฝังไว้แล้วเมื่ออยู่ในนรกเป็นทุกข์ทรมานยิ่งนักเห็นไหมฮะ พระคัมภีร์ภาษาไทยฉบับไทยคิงเจมส์เขียนว่าเมื่ออยู่ในนรกก็เป็นทุกข์ทรมานยิ่งนักแต่พอมาดูภาษาไทยของ ที่ไม่ใช่ไทยคิงเจมส์นะฮะ จะใช้คำว่าเมื่ออยู่ในแดนคนตาย อันนี้ไม่ได้ใส่ นี่ฮะ ลูกาบทที่16ข้อที่22 23เมื่อเขาเป็นทุกข์ทรมานอยู่ในแดนคนตายอันนี้คือพระคัมภีร์ของสมาคมพระคริสตธรรมคัมภีร์นะฮะเมื่อเศรษฐีตายเมื่อเขาเป็นทุกข์ทรมานอยู่ในแดนคนตายไม่ได้ใช้คำว่านรกพอมาไทยคิงเจมส์เขียนว่าเมื่ออยู่ในนรกเป็นทุกข์ทรมานยิ่งนัก เราจะเห็นว่าคำแปล จากพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนั้นพอมาเป็นภาษาไทย พระคัมภีร์ภาษาไทยสองเล่มแปลไม่เหมือนกัน นี่คือสาเหตุที่ทำให้คริสเตียนสับสนและนึกว่ายังมีนรกอยู่ นรกไม่มีแล้วแดนคนตายก็ยกเลิกไปแล้ว ใครก็ตามที่ไม่เชื่อพระเจ้าเมื่อเขาตายวิญญาณเขากลับไปที่ สวรรค์ชั้นที่3หรือเมืองบรมสุขเกษม ทุกวิญญาณ ทุกวิญญาณ เพราะฉะนั้นจะเป็นคำสอนที่หลายคนอาจจะต่อว่าว่าอันนี้เป็นคำสอนเทียมเท็จ แต่ถ้า จะเทียมเท็จหรือไม่เทียมเท็จต้องดูที่พระคัมภีร์เรายึดพระคัมภีร์เป็นหลักถ้าใครยึดพระคัมภีร์ไทยคิงเจมส์เป็นหลัก ก็อาจจะเชื่อได้ว่า ใครไม่เชื่อพระเยซูตกนรกแต่ถ้าใครยึดพระคัมภีร์ ของสมาคมพระคริสตธรรม คัมภีร์เป็นหลักก็จะเชื่อได้ว่า แดนคนตายไม่มีแล้วนรกยิ่งไม่มีใหญ่เลย พระคัมภีร์ฉบับหลังๆสุดนะฮะ ผมกลับไปตรงนี้นิดหนึ่ง ฉบับนี้น่าสนใจมากฉบับนี้คือพิมพ์ล่าสุดเลยฮะคือฉบับที่ พิมพ์โดย Yale University ของประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะพิมพ์เมื่อปี 2017 คือประมาณ 3 ปีที่แล้วนี่เอง ท่านจะเห็นว่าไม่มีคำว่านรกเลย Yale University เป็น มหาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็มี คณะที่เกี่ยวกับศาสนศาสตร์แต่เขาแปลมาเฉพาะพันธสัญญาใหม่เราเห็นเลขศูนย์อยู่ในพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาเก่าเขาไม่ได้แปลนะครับ มัน Yale University เป็นฉบับหลังสุดที่แปลออกมาแล้วยืนยันว่าไม่มี นรกอยู่ในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่เลยเป็นศูนย์ฮะ ผมอยากสื่อสารเรื่องพวกนี้เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจว่าการที่พระเยซูตายที่กางเขนนั้นวิญญาณพระองค์ลงไปช่วย วิญญาณ ที่ไม่สามารถกลับไปสวรรค์ได้ตั้งแต่วางรากสร้างโลกตั้งแต่น้ำท่วมเรือโนอาห์จนถึงเมืองโสโดมโกโมราจนถึงวันที่พระเยซูตายที่กางเขนนั้นช่วยทุกวิญญาณ พาขึ้นไปบน เมืองบรมสุขเกษมแล้วเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งที่อยากจะให้มองภาพที่มอง พระเจ้านั้นสำคัญยกตัวอย่างเช่นคำนี้ฮะ บนกางเขนนั้นมีอยู่3คนพระเยซูอยู่ตรงกลางมีทางซ้ายคนขวาคนมีโจรคนหนึ่งบนกางเขนคุยกับพระเยซูอย่างนี้ฮะ ลูกาบทที่23ข้อที่42ถึง43บอกว่าแล้วคนนั้นจึงทูลพระองค์ว่าพระเยซูขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในแผ่นดินของพระองค์พระเยซูทรงตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมเมืองบรมสุขเกษมคือสวรรค์ชั้นที่3ตามที่เคยสอนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโจรบนกางเขนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจาก เชื่อพระเยซูโดยใช้คำพูดที่ว่า ขอพระเยซูนึกถึง ตัวเขาด้วยที่เขาเป็นโจร แค่นั้นน่ะพระเยซูบอกเดี๋ยวพาไปด้วย เดี๋ยวพาไปอยู่เมืองบรมสุขเกษม เราจึงเห็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ที่ถ้อยคำหนึ่ง พระเยซูพูดกับฟิลิปว่าสาวกฟิลิปนะฮะว่า ท่านได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นพระเยซูขณะอยู่บนกางเขนนั้น ยกโทษและพาโจรพาวิญญาณของโจรไปยังสวรรค์คือเมืองบรมสุขเกษมด้วย พระบิดาก็เป็นอย่างนั้น ภาพที่ท่านมองพระบิดาจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ท่านจะได้รับพระพรหรือไม่รับพระพร ถ้าโจรบนกางเขนซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย โจรบนกางเขนไม่ได้พูดด้วยปากเชื่อด้วยใจต่อหน้าพยานหลายๆคนโจรบนกางเขนไม่ได้อธิษฐานภาษาแปลกๆโจรบนกางเขนไม่ได้พูดอะไรนอกจากบอกพระเยซูว่าขอให้นึกถึง เขาด้วยแค่นั้นพระเยซูก็บอกว่างั้นเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวจะพาไปยังสวรรค์ชั้นที่3คือเมืองบรมสุขเกษมหรือพาราไดซ์ นี่คือข้อหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นยืนยันว่าน้ำพระทัยพระเจ้านั้นไม่ได้ต้องการลงโทษมีคำว่า ลงโทษอยู่ในพันธสัญญาใหม่อยู่2กรณีกรณีหนึ่งคือลงโทษคนยิวในกรุงเยรูซาเล็มที่ไม่เชื่อพระเยซู กับอีกกรณีหนึ่งคือ ไม่ได้ลงโทษ เราจึงต้องแยกแยะพันธสัญญาเก่ากับใหม่ให้ชัดพันธสัญญาใหม่ไม่มีการลงโทษใดๆสำหรับทุกคนบนโลกซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์ทุกคนบนโลกอยู่ในพระเยซูคริสต์หมดเพราะพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกเมื่อพระองค์ทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระนามเหนือนามทั้งปวงแล้วนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าบนสวรรคสถานแล้ว พระคัมภีร์เขียนว่าพระเจ้าตั้งให้พระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกเมื่อเป็นมหาปุโรหิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกแล้วมนุษย์ทุกคนบนโลกไม่มีใครต้องกลับไปนรกอีก ไม่ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เมื่อเขามีชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ถ้าเขายังไม่เชื่อเขาไม่ได้รับพระพรเขาต้องต้อนรับและเชื่อพระเยซูคริสต์ แล้วการเชื่อพระเยซูคริสต์สัปดาห์ที่แล้วที่สอนไปคือในกิจการบทที่10ข้อที่44เป็น free gift of Holy Spirit คือเขาไม่ได้เดินออกไปแล้วมีพยานหน้าที่ประชุม แล้วพูดด้วยปากเชื่อได้ใจ ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย คนเหล่านั้นที่ฟังเปโตร ประกาศเรื่องข่าวประเสริฐเขาเชื่อแล้วเขาก็พูดภาษาแปลกๆขึ้นมานั่นคือการบังเกิดใหม่ การบังเกิดผลของพระวิญญาณเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้พูดด้วย เราจึงเห็นว่าในเรื่องการเชื่อพระเยซูนั้นแค่ใจเชื่อก็ได้จะพูดด้วยปากเชื่อได้ใจก็ได้เชื่อได้ใจอย่างเดียวก็ได้ กรณีของโจรบนกางเขนนั้นแค่ เชื่อพระเยซูโดยพูดคำพูดที่ไม่เกี่ยวกับต้อนรับพระเยซูเลยเกี่ยวกับว่านึกถึงข้าพระองค์ที่เป็นโจรอยู่บนกางเขนข้างๆพระองค์ด้วยพระเยซูบอกงั้นไปด้วยกันเดี๋ยวไปสวรรค์ด้วยกันเลย เราเห็นอีกคำหนึ่งที่มันเป็นเรื่องใหญ่ถ้า ทุกคนจะใช้ วิจารณญาณที่ดีไตร่ตรองดูก็คือในข้อถัดไปนี้ครับ คนที่ฆ่าพระเยซูพระเยซูบอกว่า ขอพระบิดาเจ้าบนสวรรค์ยกโทษให้ด้วยเถิด ไม่มีใครที่สมควรจะลงโทษมากไปกว่าคนที่ฆ่าพระเยซูแล้วแต่พระเยซูบอก พระเจ้าว่ายังไง ลูกาบทที่23ข้อที่34บอกว่าพระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดยกโทษพวกเขาคือพวกที่ฆ่าพระเยซูนะ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ถ้าคนที่ฆ่าพระเยซูพระเยซูยังยกโทษให้แล้วมันไม่มีใครอีกแล้วที่เป็นคนบาปบนแผ่นดินโลกนี้ปัจจุบันนี้ แล้วพระเจ้าจะไม่ยกโทษให้ ถูกไหม มันไม่มีอีกแล้วนี่คือใช้ ตรรกะใช้สามัญสำนึกคิดดู นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าที่จะยกโทษให้ทุกคนแน่นอนทุกคนไม่ได้เป็นคนดีทั้งหมด เชื่อพระเจ้าแล้วเป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่ได้เป็นคนดีทั้งหมดหรือคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าก็ไม่ได้เป็นคนดีทั้งหมด แต่ถ้อยคำที่ผมเคยสอนไปว่าแท้จริงแล้วในวันที่ กิจการบทที่2ข้อที่14ในวันนั้นพระองค์ทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาให้ทุกคนบนโลกบังเกิดใหม่และเปโตรมาย้ำอีกทีว่าการบังเกิดใหม่เกิดขึ้นในวันที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนจากหลุมฝังศพ อาดัมคนสุดท้ายจบ บนกางเขน เมื่อพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนจากหลุมฝังศพมันไม่มีเชื้ออาดัมหรือเชื้อบาปอีกต่อไปเพราะฉะนั้นจิตสำนึกหรือวิญญาณของทุกคนบนแผ่นดินโลกนั้นมีเชื้อของพระเยซูอยู่แล้ว มีจิตสำนึกที่เป็น สิ่งที่ถูกสร้างใหม่วิญญาณที่ถูกสร้างใหม่ชีวิตที่ถูกสร้างใหม่หมดแล้วเขาเหลือแค่ต้องเชื่อพระเยซู เพราะแม้แต่คริสเตียนที่เชื่อพระเยซู3ปี5ปี10ปีแล้วเลิกเชื่อไปชีวิตเขาก็กลับไปลำบากเหมือนเดิมเพราะเขาหยุดเชื่อ การเชื่อต้องต่อเนื่องและตลอดไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อยากให้เห็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่เราพูดวันนี้ก็เป็นข้อมูล สั้นๆง่ายๆที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับว่านรกมันไม่มีจริงนะฮะ ถ้าอ่านประวัติเรื่องนรกนั้นนรกใช้ไว้ข่มขู่ประชาชนที่ผู้ปกครองบ้านเมืองต้องการ ไม่มีฮะ ในอดีตนรกคือแดนคนตายที่วิญญาณไปตกค้างไว้แล้วพระเยซูก็ถือกุญแจไปยกเลิกหมดแล้วนี่คือสิ่งที่เป็นการงานที่สำเร็จแล้วและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูถ้าหากใครเชื่อตามนี้ ได้ ชีวิตจะมีแต่สันติสุขแล้วเขาจะรักพระเจ้า ไม่มีคริสเตียนคนไหนสามารถบอกได้เลยว่ารักพระเจ้าได้เต็ม 100% ถ้าเขายังคิดว่าพระเจ้าลงโทษ ขณะเดียวกันไม่มีข้อพระคัมภีร์ใดๆที่พูดออกมาชัดๆเลยว่าผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์ ในพระคัมภีร์นะฮะไม่มีข้อพระคัมภีร์ที่เขียนว่าผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์พระองค์จะจับลงนรกแล้วทรมานชั่วนิรันดร์กาลไม่มีฮะ มีถ้อยคำที่พระเยซูบอกว่าเขาไม่เชื่อเราเขาก็เข้าสู่ความพินาศแต่ก็ไม่เกี่ยวกับนรก ความพินาศตรงนั้นหมายถึงการที่เขาไม่ได้รับพระพรการที่เขาถูกทำลายโดยทหารโรมันหรือการที่เขายากจนหรือเขาพินาศในเรื่องอื่นๆแต่ไม่ได้พูดเลยว่าใครไม่เชื่อเราใครไม่เชื่อพระเยซูใครไม่เชื่อพระบุตรของเราแล้ว เราจะจับเขาลงไปทรมานในนรกชั่วนิรันดร์กาลไม่มีพระคัมภีร์ข้อนี้อยู่ แม้แต่คำว่าบึงไฟในหนังสือวิวรณ์ก็เขียนคำบึงไฟเฉยๆไม่ได้เขียนว่าบึงไฟนรกคำว่านรกถูกเติมมาโดยผู้รับใช้ที่เป็นผู้สอนเอง พระคัมภีร์ใช้คำว่า the lake of fire ไม่ได้ใช้คำว่านรก ทุกคนไปคิดเองตีความเองแล้วก็ฟังเขาเล่ากันมาในวิวรณ์ไม่มีคำว่านรกอยู่เลย ไม่มีคำว่าบึงไฟนรกด้วยมีแต่คำว่าบึงไฟเฉยๆแล้วผมอธิบายไปแล้วว่าบึงไฟและกำมะถันหมายถึงบึงไฟที่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าสำหรับการชำระให้บริสุทธิ์การตายครั้งที่สองก็เป็นการชำระให้บริสุทธิ์เพื่อจะได้กลับไปบนสวรรค์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น จึงอยากจะบอกว่า นี่คือความจริงแล้วก็ ถ้าท่านเชื่อแล้วรู้ความจริงข้อนี้ท่านก็เข้าสู่บัญญัติที่พระเยซูสั่งไว้ว่าจงรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจของท่านท่านรักพระเจ้าไม่ได้หรอกถ้าท่านยังเชื่ออยู่ว่าพระเจ้าจะลงโทษและจับลงนรก ผมยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะฮะในหนังสือยอห์นบทที่16เนี่ย พระเยซูบอกว่าจะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาพระองค์จะกลับไปบนสวรรค์และพระองค์จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเป็นพระผู้ช่วยแต่ให้ดูตรงนี้ฮะ ข้อที่11ลูกาบทที่16ข้อที่11เขียนว่าในเรื่องการพิพากษานั้นคือผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาแล้วใครถูกพิพากษา ซาตานวิญญาณชั่ว ผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาตรงนี้เขียนชัดเจน ไม่ได้เขียนเลยว่าในเรื่องการพิพากษานั้นคือคนที่ไม่เชื่อเราเราจะพิพากษาลงโทษไม่มีนะฮะ ข้อที่11เขียนว่าในเรื่องการพิพากษานั้นคือเพราะผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาแล้วคือซาตานถูกพิพากษาให้อยู่ใต้อำนาจของพระเยซูให้หมดฤทธิ์เดชทั้งหมดแล้ว หลายคนยังคิดว่าเราต้องทำสงครามฝ่ายวิญญาณเพื่อชนะซาตาน ผมบอกว่าพระเยซูชนะแล้วและพระเยซูอยู่ในเรา ถ้าสงครามฝ่ายวิญญาณคือการที่เราใช้ชัยชนะโดยพระนามพระเยซูสั่งการผูกมัดไม่อนุญาตให้ซาตานและวิญญาณชั่วทำการร้ายได้ อันนั้นจะเรียกสงครามฝ่ายวิญญาณก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไม่มีสงครามฝ่ายวิญญาณอีกแล้ว เรามองไม่เห็นซาตานและวิญญาณชั่วเราจะไปทำสงครามกับซาตานและวิญญาณชั่วได้ยังไงคำสอนที่ว่าเราเป็นคริสเตียนต้องทำสงครามฝ่ายวิญญาณมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของพันธสัญญาเก่า ในพันธสัญญาเก่านั้นดาเนียลมีเรื่องราวที่ร้องเรียนต่อพระเจ้าแล้วมิคาเอลทูตสวรรค์เอกของพระเจ้าลงมา จะมาตอบคำอธิษฐานมาช่วยดาเนียลปรากฏว่าถูก วิญญาณ ชั่ววิญญาณหนึ่งที่ปกครองเมืองอยู่สู้กันบนสวรรค์ถึง7วัน จนดาเนียลชนะจนมิคาเอลชนะแล้วลงมาช่วยดาเนียลได้ตอนนั้นเรียกสงครามฝ่ายวิญญาณแต่วันนี้ไม่ใช่พระเยซูชนะแล้ว พระเยซูบอกว่าสาวกทั้งหลายเอ๋ยถ้าเจ้าถูกข่มเหงก็จงดีใจเถิดเพราะเราชนะโลกนี้แล้วใครเล่าเป็นผู้ที่มีชัยชนะคือผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้น เรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณนี้ให้ท่านเลิกเชื่อ ไม่ใช่ เรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณจบไปแล้วเราใช้ชัยชนะของพระเยซูคริสต์นำไปใช้ในการกำกับในการอธิษฐานเผื่อ คนใกล้ตัวญาติพี่น้อง ชีวิตคริสเตียนประเทศชาติประชาชนไทย นั่นคือสิ่งที่ต้องการสื่อสารในวันนี้นะ ก็ให้เราอธิษฐานและรับความรู้เหล่านี้ไปพระบิดาพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำในวันนี้ที่ประทานให้เรา ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงยกเลิกนรกหรือแดนคนตายไปหมดแล้วตั้งแต่ 2,000 ปีมาแล้วขอบพระคุณที่ทุกวิญญาณเป็นบุตรชายบุตรสาวของพระองค์เมื่อเขาตายจากโลกนี้ไปแม้เขาไม่รู้จักพระองค์พระองค์ก็นำพาเขาไปสู่ยังเมืองบรมสุขเกษมเหมือนดังที่พระองค์พาโจรบนกางเขนไปอยู่นั้น เรารักพระองค์และเห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในถ้อยคำ และความรู้ความจริงต่างๆ ที่ประทานให้เราและผู้คนที่ได้ยินได้ฟังถ้อยคำในวันนี้ เรารักพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์พูดพร้อมกันว่าเอเมน